สวัสดีเจ้า ครัวบ้านเจียงฮายเจ้า เจ้านี่จะมาแกงหน่อส้มนะเจ้าเนาะ แกงหน่อส้มใส่ป๋า อืม แล้วเจ้านี่ได้ยินข่าวข่าวร้ายด้วยนะเจ้าก็มีขโมยขึ้นบ้านเจ้าในหมู่บ้านเจ้า มันขึ้นทีเดียวสามหลังเจ้า ก็อยู่บ้านระวังระวังได้นะเจ้าเนาะตอนกลางคืนน่ะ บ่ว่าอยู่ที่ไหนอะเจ้าขโมย สมัยนี้เจ้า ยุคนี้เจ้า ยุคโควิด ยุคคนตกงานบ่มีงานทำ มีขโมยเยอะเจ้า โอเคเจ้าไปย่างกินกันเจ้า ต้มหน่อส้มนะเจ้า เดี๋ยวสักกำเขาไปตำน้ำพริกนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าแกงใส่ปลาขาวในเอี้ยเจ้าเนาะ นี่ เดี๋ยวสาวใจให้จะบั้งทีทีนะเจ้าเนาะ บั้งทีทีจะได้บะมีก้างนะเจ้าเนาะก้างน้อย จะได้กินง่ายๆเจ้า อ่าเจ้าตำน้ำพริกเจ้า ในโคกมี อ่ากระเทียมพริก พริกแดงนะเจ้าแล้วก็ชูรส แล้วก็เกลือเจ้า มีแต่เอียเจ้า ตำเลยเจ้า ตำบุบตำบาบนะเจ้าเนาะตำมาแล้ว อ๋อลืมขมิ้น เดี๋ยวไปใส่ขมิ้นแต่เจ้า ขมิ้น โอเค ไปใส่หม้อเลยเจ้า ลืมใส่กะปิ ใส่กะปิเหี่ยน้อยเจ้า ประมาณนี้ ใส่หม้อเลยเจ้า พูดถึงเรื่องขโมยนะเจ้าเนาะแต่คืนมันก็บ่ได้หยังไปนะเจ้า เพราะเจ้าของบ้านเปิ่นได้ยินเสียงเจ้า แล้วบ้านแหมหลังนี่ บ้านแหมหลังนี่ มันทุบกระจกรถเลยเจ้า ทุบกระจกรถแล้วก็ แต่บ่ได้หยังไปนะเจ้าเนาะ แต่รถเสียหายเจ้า กระจกรถแตก ข้างเดียวนะเจ้าเนาะ เอาโคกใส่เจ้า ขี้ยาก็เยอะ ขโมยก็เยอะเจ้า ไปไหนต้องระวังเนาะ ล็อกบ้านดีๆเจ้า ละบ้านกับบ่ได้ตัว ใส่ป่าลงไปเนี่ยเจ้าเนาะ ป่าจะซับแหลวๆประมาณนี้ เห็นก็เจ้า อยู่ในหม้อเนี่ยเจ้า จะเอียด ซับแหลวๆ เดี๋ยวรอเดือดเจ้า เดี๋ยวสักกำก็สุกอะค่ะ ป๋าสุกแล้วนะเจ้าเนาะ ชิมผ่อก่อนเจ้า จางเกลือนิดนึง ใส่น้ำปลาแดงก็ได้เจ้า ก้อมก่อเจ้า ใส่ลงไปเลย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่า ตักเป็นที่เรียบร้อยเจ้า นี่ มาเน้อเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า แก๋งหน่อไม้ส้ม ใส่ป๋า ป๋าสร้อยป๋าขาวเนี่ยเจ้าเนาะ โอเคเจ้า ชอบคลิปนี้กดไลก์กดแชร์นะเจ้าเนาะ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะเจ้า เพื่อจะได้รับชมเมนูใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้าเนาะ ปะกั๋นเมนูหน้าเจ้า หวัดดีเจ้า